ร้านเด็ดร้านแรกที่เราจะมากินเป็นร้านข้าวมันไก่ขึ้นชื่อของที่จังหวัดสระบุรีนี่ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองนี่ไงร้านรสนิยมแม่เฮียงป้ายแดงเฮ้ยข้างในร้านน่ะเขาเป็นแบบว่าออกวินเทจวินเทจหน่อยนะเดี๋ยวเรานั่งโต๊ะข้างหน้านี้เลยดีกว่า เนื้ออกติดหนังของเตี้ยนะครับน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยบอกว่าน้ำซุปเป็นมะนาวดองเหรอ
ใช่หอมดมดิดมดิ
ดมอย่างเดียวจะรู้ได้ยังไงล่ะ โอ้ รสชาติน้ำซุปมะนาวดองนี่เด็ดสุดๆเลย
จากที่มองจากสายตาเนี่ย feel เหมือนซีฟู้ดนะเว้ย เนี่ยไม่กล้าราดหมดว่ะ เนี่ยขอ
เออเป็นไงล่ะ
สีข้าวสวยมากนวลละมุนมาก
แม่เฮียงรสนิยมเจ้าเก่าดั้งเดิม เนื้อไก่ก็นุ่มน้ำจิ้มมีสไตล์ น้ำซุปหอมมะนาวดองสดสดชื่นเข้ากันอย่างลงตัว เจ้าของร้านรุ่นที่ สาม บริการน่ารัก ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เช้าตรู่ ที่นี่ตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงโรงพักสระบุรี มีของดีรสนิยมป้ายแดงใช่เลย